สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องดาบเสียดฟ้าใน อี พี ที่ สามสิบหกถึงสามสิบแปด ซึ่งเป็นตอนจบแล้ว ไปฟังบทสรุปของเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ โฉเฟยเก็บตัวเครียดไม่พบใคร เลยไม่มาแจ้งข่าวว่าเมียที่เพิ่งแต่งหายตัวไป แต่เมื่อเทียบกับข่าวที่พระเอกรอดชีวิต และกำลังจะกลับมา กลายเป็นว่าเมียหายเป็นเรื่องจิ๊บจ้อย ความสับสนเมื่อตอนหัวเลี้ยวหัวต่อ ที่คิดทรยศพี่น้องหวนกลับมาอีกครั้งพี่น้องหอสุวรรณวาดพิรุณพรำต้องการไปแก้แค้นให้ประมุขซู แต่จูเสี่ยวยาวบอกเจตนาของประมุขซู คือต้องการรักษาชีวิตของพวกเราไว้ มิเช่นนั้นจะโยกย้ายให้ไปทำงานนอกหอในวันนั้นทำไม กุนซืออย่างแนะให้อยู่อย่างเงียบๆสักพัก รอจนกว่าพระเอกจะกลับมา น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ตามแผนที่วางเอาไว้ เมื่อหันไปมองชุดแดงของประมุขซู ก็ร้องไห้คิดถึงเขาขึ้นมา จูเสี่ยวยาวนั่งรอพระเอกที่ร้านน้ำขมทางเข้าเมืองทุกวัน บางคนบอกว่านางสติฟั่นเฟือน เพราะเอาแต่นั่งอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน บางคนจำได้ว่านางคือจูเสี่ยวยาว ผู้งดงามแห่งหอซานเหอ กว่าจะได้พบแต่ละครั้งต้องจ่ายเงินจำนวนมาก แต่สภาพตอนนี้ช่างน่าสงสารเหลือเกิน เสี่ยวซวงชวนไปรอที่บ้าน แต่นางกลัวพระเอกจะดิ่งไปที่หอสุวรรณวาดพิรุณพรามแล้วไม่เจอใคร จึงตั้งใจรอเพื่อจะได้ไม่คลาดกัน จูเกิดได้รับพิราบสื่อสาร ส่งข่าวว่าพระเอกปลอดภัย และใกล้จะถึงเมืองหลวงแล้ว พรรคพวกใต้เท้าหลิวเดินทางมาถึงวัดชิงหลง พระเอกกลัวจะทำให้พวกเขาเดือดร้อนไปด้วย เพราะตัวเองมีหมายจับ จึงแยกไปอีกทางเข้าเมืองหลวงไป พระเอกขี่ม้าเข้าเมืองและได้พบกับจูเสี่ยวเยา พอเห็นแผลที่หน้าก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น จูเสี่ยวเยาร้องไห้ ดีใจที่ได้เจอพระเอกสักที แล้วบอกข่าวร้ายว่าประมุขสู่ตายแล้ว แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังหาศพไม่พบ จูเกิดรู้ข่าวการตายของเทียนอีกับท่านสิบสามก็รู้สึกสลดใจ อีกทั้งการตายของประมุขซูต้องทำร้ายจิตใจของพระเอกอย่างมากเป็นแน่ ส่วนหลักฐานที่จะเอาผิดเสนาบดีใช่ก็ได้มาแล้ว จูเกิดจะรอให้พระเอกทำเรื่องนี้ให้สำเร็จด้วยมือของเขาเอง พระเอกมาถามว่าโฉเฟยฆ่าประมุขซูกับมือหรือไม่ โฉเฟยดีใจที่เขาไม่ตาย แต่ก็หวาดหวั่นว่าน้องชายคนนี้จะเปลี่ยนไปเป็นศัตรู โฉเฟยยอมรับว่าเป็นคนฆ่าประมุขซูและทรยศพี่น้องก่อน แต่ตอนนี้เขาก็หาศพประมุขซูไม่เจอเหมือนกัน พระเอกเสียใจที่พี่น้องร่วมสาบาน จู่ๆก็มาแปลเปลี่ยนแบบนี้เพราะอะไร โฉเฟยว่าเพราะการตายของพระเอกทำให้เขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องยืนหยัดมีศีลธรรมอีกต่อไป และตอนนี้ก็สายเกินไป เขาไม่มีปัญญากลับตัวได้แล้ว พระเอกทิ้งท้ายว่าพี่ใหญ่จะต้องไม่ตายเปล่า และเขาจะเป็นคนแก้แค้นให้ พระเอกคิดถึงประมุขซูอยากเล่าประสบการณ์ท่องยุทธภพที่ภาคเหนือมากมายให้ฟังอยากรู้ว่ายุทธภพในความคิดของพี่ใหญ่นั้นเป็นอย่างไรแต่เขาก็ไม่อยู่แล้วพระเอกคิดถึงอาจารย์กับนางเอกพี่น้องก็ไม่มีแล้วความรู้สึกเช่นนี้มันช่างเหงาเหลือเกินพระเอกมาวัดชิงหลงเพื่อปรึกษากับจูเก๋อและใต้เท้าหลิวว่าจะนำหลักฐานนี้ส่งถึงมือฮ่องเต้ได้อย่างไรจูเก๋อนึกขึ้นได้ว่าวันที่หนึ่งเดือนหน้าณวัดต้าฝอเหมาะกับการลงมือ โฉเฟยให้คนสะกดรอยตามปรากฏว่าพระเอกใช้เวลาไปกับการเขียนจดหมายให้คนในตลาดสอนหนังสือเด็กและรักษาอาการป่วยให้คนมีจอมยุทธบางคนขอติดตามเนื่องจากชื่นชมที่เขาฆ่าฟู่จงซูได้โชเฟยไปกินบะหมี่ที่ตลาดเถ้าแก่ทำให้อย่างไม่เต็มใจเร่งให้กินไวๆจะรีบปิดร้านชาวบ้านพากันซุบซิบนินทาระหว่างนั้นมีเด็กน้อยเอาของปาใส่จนสกปรกหาว่าพ่อแม่ถูกโฉเฟยฆ่าโฉเฟยทำใจดีส่งเงินให้แต่เด็กน้อยเขวี้ยงคืนแล้ววิ่งหนีไปเมื่อโฉเฟยกลับมาก็สั่งลักยมว่าอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าให้ฆ่าเถ้าแก่ร้านบะหมี่และคนที่นินทาเขาให้หมดส่วนเด็กน้อยคนเมื่อกี้ให้จับมาทารุณเล่นจากนั้นหนึ่งเดือนค่อยส่งไปอยู่กับพ่อแม่สองรักยมที่ว่าอำมหิตเจอต้าไปลูกนี้เข้าไปถึงกับมองหน้ากันและอึ้งในความเหี้ยมโหด เหล่าชาวยุทธมากมายรอพบพระเอกหนึ่งวันเต็มๆแต่หลังจากพระเอกได้ใช้ชีวิตกับชาวบ้านช่วยเขียนหนังสือรักษาอาการป่วยสอนหนังสือเด็กทำให้รู้ว่าแท้จริงพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของยุทธภพการช่วยเหลือและปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าไม่จำเป็นต้องจับดาบเสมอไปเหล่าจอมยุทธจึงตั้งสมญานามใหม่ให้ยุทธจักรในวันนี้ว่าเจดีย์งวงช้างขจัดความมืดช่วยเหลือผู้อ่อนแอ สองรักโยมมารายงานโฉเฟยว่าพระเอกได้หลักฐานของเสนาบดีชัยไปแล้วโฉเฟยเดาว่าข่าวนี้น่าจะรู้ถึงหูเสนาบดีชัยแต่ยังทำใจดีไม่ลงโทษสองรักยมที่ข้ามหน้าข้ามตาไปรายงานเบื้องบนสองคนออกมาบ่นกันข้างนอกว่าต้องยอมเป็นสุนัขรับใช้ถึงจะอยู่รอดได้หากคิดเป็นคนมีแต่ตายสถานเดียวเสนาบดีชัยสั่งให้โฉเฟยไปชิงคำสั่งลับและฆ่าทุกคนที่รู้เรื่องโฉเฟยคิดหาวิธีที่จะทำให้พระเอกส่งมอบหลักฐานนั้นให้เองกับมือนางเอกกลับมาถึงเมืองหลวงแล้วโฉเฟยไปหาและเชิญนางไปที่เรือนหินอัปลักษณ์นางเอกรู้เรื่องทั้งหมดแต่เห็นแก่มิตรภาพเก่าๆจึงยอมไปจากนั้นนางคืนภาพที่โฉเฟยวาดให้เขารับไปและกำลังจะฉีกทิ้งแต่เมื่อคลี่ออกดูก็เห็นมีตัวเองอยู่ในภาพเป็นฝีมือของพระเอกวาดเอาไว้โฉเฟยอึ้งเล็กน้อยแต่ยังเลือกเดินทางสายเลวต่อโดยจับนางเอกไว้เป็นตัวประกัน ฮ่องเต้เสด็จมาไหว้พระที่วัดระหว่างเดินทางกลับเหล่าจอมยุทธพรรคพวกใต้เท้าหลิวใส่หน้ากากมาขวางทางเพื่อหลอกล่อให้ทรงตกพระทัยวิ่งหนีไปพบจูเกิดกับใต้เท้าหลิวเพื่อนำพระเอกเข้าเฝ้าถวายคำสั่งโยกย้ายทหารของเสนาบดีชัย โฉเฟยส่งคนไปแจ้งกุนซือหยางให้นำหลักฐานเสนาบดีใช่มาแลกกับนางเอก กุนซือหยางรวบรวมคนของหอสุวรรณว่าพิรุณพลัมและให้คนไปบอกพระเอก ทั้งหมดบุกไปหอสุวรรณว่าพิรุณพลัมเขาห้ำหั่นกัน โฉเฟยมีกำลังทหารมาช่วย แต่กุนซือหยางระดมกำลังทั้งในน้ำและบนอากาศ เพื่อทวงหอสุวรรณวาดพิรุณพลัมคืน พระเอกปะทะกับโฉเฟย สู้กันจนตกลงมาจากหอทั้งคู่ โฉเฟยลุกขึ้นมากระทืบพระเอก พระเอกจับเท้าโฉเฟยบิดจนกระดูกแตก แล้วเดินถือกระบี่เข้าใส่ ถามไถ่คำถามเดิมว่าทำไมพี่น้องต้องมาฆ่ากันเอง เป็นเพราะกิเลสอย่างนั้นหรอ โฉเฟยว่ายุทธภพนี้มีที่หนึ่งได้เพียงคนเดียว นางเอกแก้มัดจนหลุดวิ่งมาถึงสวนในหอ ก็นึกขึ้นได้ว่าประมุขซูเคยบอกเอาไว้ หากวันใดมีภัยให้หมุนกลไกที่โคมหิน จะมีทางลับให้พี่น้องใช้หนีภัยได้ เมื่อหมุนกลไกก็พบว่ามีทางลงตรงสนามหญ้า ทันใดนั้นเหลยฉุนเดินขึ้นมา พร้อมเกี้ยวหลังหนึ่ง มีประมุขซูนั่งอยู่ในนั้น นางเอกได้กลิ่นยาพิษจากเกี้ยว เหลยฉุนบอกเป็นยาพิษของสกุลเวิน ซึ่งเป็นความต้องการของประมุขซูเอง เพราะมียานี้จึงยืดชีวิตให้อยู่รอดมาเพื่อวันนี้ เหลยฉุนว่าต่อจากนี้ให้เป็นหน้าที่ของพวกนางเถิด เหลยฉุนนำคนสำนักหกขุนครึ่ง แบกเกี้ยวประมุขซูเข้ามายังหอสุวรรณว่าพิรุณพลัม กุนซือหยางกับจูเสี่ยวเยาเห็นประมุขซูยังไม่ตายก็ดีใจ ประมุขซูเตือนความจำกุนซือหยางว่าอย่าลืมสัญญาของเรา ผู้เดียวเขตแดนสลบ สละชีพกระบี่รับรู้ พระเอกเกลี้ยกล่อมให้โฉเฟยล้มเลิกความทะเยอทะยาน โฉเฟยพลั่งพลูความน้อยใจว่าครั้งแรกเขากับพระเอกร่วมกันท่องยุทธภพ แต่เมื่อมาถึงเมืองหลวงเจอกับประมุขซูก็ทอดทิ้งเขา หากเราสองคนร่วมมือกัน ป่านนี้คงจะมีผลงานโด่งดังไปแล้ว พระเอกไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นเลย ถ้าเป็นไปได้ขอไม่มาเมืองหลวงซะดีกว่า นางเอกวิ่งเข้ามา พระเอกเห็นนางก็ดีใจ เหลยฉุนนำเกี้ยวของประมุขซูมาถึง พระเอกดีใจที่ประมุขซูยังไม่ตาย โชเฟยว่าประมุขซูมีสภาพคนก็ไม่ใช่ผีก็ไม่เชิง จากนั้นก็ทักทายภรรยา โชเฟยคงคิดไม่ถึงว่าอุโมงค์ของหอสุวรรณว่าพิรุณพลัมจะทะลุไปอีกด้านหนึ่งที่เป็นสำนักหกขุนครึ่ง เหลยฉุนบอกว่าพระเอกเข้าเฝ้าฮ่องเต้แล้ว อีกไม่นานเสนาบดีใช่ก็คงจะเอาตัวไม่รอด โชเฟยกลายเป็นหมากที่ถูกทิ้งเสียแล้ว พระเอกบอกให้โฉเฟยยอมแพ้เสียเถิด โฉเฟยตะโกนว่ายังไม่ตายก็ถือว่ายังไม่แพ้ แล้วพุ่งมีดเข้าใส่พระเอก พระเอกกระโดดง้างกระบี่เพื่อจะฟัน แต่โฉเฟยชักมือกลับเพื่อแอ่นอกรับกระบี่ของน้องชาย ส่วนพระเอกใช้กระบี่ด้านที่ลบคมฟันไปที่ไหล่ของเขา โฉเฟยแปลกใจถามว่าทำไมไม่ฆ่า พระเอกตอบเหนี่ยวรั้งใต้ล่า เหนี่ยวรั้งผู้คน เหนี่ยวรั้งกาลเวลา เหนี่ยวรั้งเจ้า ข้าเป็นผู้ใช้กระบี่เหนี่ยวรั้ง จึงอยากจะใช้กระบี่นี้เหนี่ยวรั้งเจ้าไว้ โฉเฟยใช้มีดแทงตัวเอง แล้วบอกว่าดาบนี้ชดใช้ให้พี่น้อง และให้ถือว่าพวกเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ประมุขซูเสียใจที่พี่น้องต้องมาฆ่ากันเอง เหลยฉุนบอกตั้งแต่พรุ่งนี้ไป ยุทธภพไม่ต้องการประมุขซูอีกแล้ว ต่อไปนี้จะได้อยู่ด้วยกัน เขาจะขัดใจนางไม่ได้อีก โฉเฟยเดินขึ้นไปชั้นบน หอสุวรรณวาพิรุณพราม ปากก็พร่ำบอกว่าต้องการจะเป็นหนึ่งในยุทธภพ ตั้งปณิธานสร้างชื่อเสียงกระฉ่อนไปทั่ว ขอตายเพื่อเปล่งเสียง ไม่ขออยู่อย่างเงียบงัน จากนั้นก็กระโดดลงมา เหลยเมื่อเห็นสภาพที่เจ็บปวดทรมาน โฉเฟยขอให้นางฆ่าเขาซะ พระเอกวิ่งตามมาดู ร้องไห้เสียใจหนัก เหลยฉุนกับกุนซืออย่างมารายงาน ว่าโฉเฟยตายแล้ว ประมุขซูกระเสือกกระสนออกจากเกี้ยว แล้วพูดขึ้นมาว่า ในช่วงเวลาที่สวรรค์พรากพ่อของเขาไป ก็ได้ส่งน้องชายมาให้ถึงสองคน ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิต คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันสามพี่น้อง จากนั้นก็ฝากให้พระเอกดูแลหอสุวรรณว่าพิรุณพลัม ให้เหลยฉุนกลับไปใช้ชีวิตที่บริสุทธิ์ดังเดิม ตอนนี้ถึงเวลาที่ตนเองต้องไปแล้ว จากนั้นก็พูดรหัสลับให้กุนซืออย่างฆ่าเขา คืนนี้ทุกคนมีแต่ความเศร้า พระเอกสูญเสียพี่ชายสองคนในคืนเดียว ฮ่องเต้มีราชโองการปลดเสนาบดีชัยและเนรเทศไปชายแดนไม่อาจกลับมาได้ชั่วชีวิต เหลยฉุนใช้ชีวิตอยู่ในความทรงจำที่มีตีเฟยจริงหยอกล้อดังพี่ชาย การนัดพบกับประมุขซูล้วนเป็นสิ่งที่นางอยากใช้ชีวิตเช่นนั้น ยังคงใส่ชุดแดงเฝ้ารอคอยที่จะได้อยู่กับประมุขซูตลอดไป พระเอกจัดพิธีศพของประมุขซูและโฉเฟย พร้อมกับวางกระบี่เหนี่ยวรั้งที่ไม่สามารถใช้เหนี่ยวรั้งใครได้ จากนั้นก็จุดไฟส่งพี่ชายทั้งสอง อดีตผ่านพ้นไม่อาจหวนกลับ อนาคตยังคงมีหวัง ปณิธานของผู้ล่วงลับไม่อาจลืมเลือนตลอดกาล พระเอกมาลาใต้เท้าหลิวกับจูเก๋อเพื่อออกไปท่องยุทธภพอย่างอิสระ ส่วนหอสุวรรณว่าพิรุณพรำมีคนรับช่วงต่อ อีกไม่นานจะมาถึงเมืองหลวง เสนาบดีใช่ถามไถ่ขุนนางบริวารว่าจะมีใครรับช่วงต่อเป็นคนส่งสารแทน บริวารทุกคนต่างยินดี พระเอกขวางขบวนเกี้ยวของเสนาบดีใช่ ณ วันที่พระเอกได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้ ก็รู้ว่าอำนาจของเสนาบดีใช่ในราชสำนักมีมากล้น แม้กระทั่งฮ่องเต้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงขอใช้วิธีของตน โดยการฆ่าเสนาบดีใช่ซะ จากนั้นก็ยินยอมให้ทหารจับ ขณะนั้นจอมยุทธทั่วล่าต่างพากันมาคุ้มกัน ให้เขาจากไปโดยปลอดภัย พระเอกเดินทางออกจากเมืองหลวง พร้อมกับเหล่าสหาย ท่องยุทธภพอย่างอิสระ หน้าหอสุวรรณว่าพิรุณพลัมมีจอมยุทธถือป้ายคำสั่ง พร้อมเอ่ยนามว่าชีเซาซาง มารับตำแหน่งประมุขหอสุวรรณว่าพิรุณพลัมคนใหม่ Heroes ดาบเสียดฟ้าก็จบบริบูรณ์แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจและการติดตาม เจอกันคลิปหน้าเรื่องใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ